หนังสือเสียง สโรชา ฉบับแด่ผู้บำเพ็ญธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดย วรรณา คชเสนี บทที่ สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร จากพระไตรปิฎกเล่มสี่ หน้า สี่สิบเก้า ฉบับฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี เครื่องหมายคำพูดเปิด ดูกรภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ก็อะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน เครื่องหมายคำถาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย จักษุเป็นของร้อน รูปทั้งหลายเป็นของร้อน วิญญาณอาศัยจักษุเป็นของร้อน สัมผัสอาศัยจักษุเป็นของร้อน ความเสวยอารมณ์เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือมิใช่สุข มิใช่ทุกข์ ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย แม้นั้นก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร เครื่องหมายคำถาม เรากล่าวว่า ร้อนเพราะไฟ คือราคะ เพราะไฟ คือโทสะ เพราะไฟ คือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ และความตาย ร้อนเพราะความโศก เพราะความรำพัน เพราะทุกข์กาย เพราะทุกข์ใจ เพราะความคับแค้น เครื่องหมายคำพูดปิด โสตะเป็นของร้อน เสียงทั้งหลายเป็นของร้อน คานะเป็นของร้อน กลิ่นทั้งหลายเป็นของร้อน ชิวหาเป็นของร้อน รสทั้งหลายเป็นของร้อน กายเป็นของร้อน โผฏฐัพพะเป็นของร้อน มนะเป็นของร้อน ธรรมทั้งหลายเป็นของร้อน วิญญาณอาศัยมนะเป็นของร้อน สัมผัสอาศัยมนะเป็นของร้อน ความเสวยอารมณ์เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์ มิใช่สุข ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัส แม้นั้นก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร เครื่องหมายคำถาม เรากล่าวว่า ร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ และความตาย ร้อนเพราะความโศก เพราะความรำพัน เพราะทุกข์กาย เพราะทุกข์ใจ เพราะความคับแค้น เครื่องหมายคำพูดเปิด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้ฟังแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณอาศัยจักษุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัมผัสอาศัยจักษุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือมิใช่สุข มิใช่ทุกข์ ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เครื่องหมายคำพูดปิด ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียงทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในคานะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่นทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรสทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมนะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณอาศัยมนะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัมผัสอาศัยมนะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมสิ้นกำหนัด เพราะสิ้นกำหนัด จิตก็พ้น เมื่อจิตพ้นแล้ว ก็รู้ว่าพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มี ก็แล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณภาสิตนี้อยู่ จิตของภิกษุพันรูปนั้น พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น จบ อาทิตตปริยายสูตร วงเล็บเปิด อุรุเวลาปฏิหาร วงเล็บปิด พุทธพจน์เกี่ยวกับอายตนะ เครื่องหมายคำพูดเปิด ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงแก่พวกเธอซึ่ง เครื่องหมายคำพูดเปิด สรรพสิ่ง เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด สิ่งทั้งปวง เครื่องหมายลูกน้ำ ครบหมด เครื่องหมายลูกน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่าง วงเล็บปิด จงฟังเถิด อะไรเล่าคือสรรพสิ่ง ตากับรูป จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับโผฏฐัพพะ ใจกับธรรมารมณ์ นี้เราเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด สรรพสิ่ง เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด พระองค์ผู้เจริญ เรียกกันว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด โลก โลก เครื่องหมายคำพูดปิด ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงไร จึงมีโลก หรือบัญญัติว่าเป็นโลก เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำพูดปิด พระองค์ตรัสตอบว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ดูกร สมิทธิ ที่ใดมีตา มีรูป มีจักขุวิญญาณ มีธรรมอันพึงรู้ด้วยจักขุวิญญาณ ที่นั่นก็มีโลก หรือบัญญัติว่าเป็นโลก เครื่องหมายลูกน้ำ ที่ใดมีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจ มีธรรมารมณ์ มีมโนวิญญาณ มีสิ่งอันพึงรู้ด้วยมโนวิญญาณ ที่นั่นก็มีโลก หรือบัญญัติว่าโลก เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด ด้วยอะไรเล่า คนจึงสำคัญหมายในโลกว่าเป็นโลก ถือโลกว่าเป็นโลก เครื่องหมายคำถาม ด้วยตา ด้วยหู ด้วยจมูก ด้วยลิ้น ด้วยกาย ด้วยใจ คนจึงสำคัญหมายในโลกว่าเป็นโลก ถือโลกว่าเป็นโลก เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงการอุทัยพร้อม และการอัสดงแห่งโลก เครื่องหมายลูกน้ำ จงฟังเถิด การอุทัยพร้อมแห่งโลกเป็นไฉน เครื่องหมายคำถาม อาศัยตาและรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ ความประจวบแห่งสิ่งทั้งสามนั้น คือผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี และโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสก็มีพร้อม นี้คือการอุทัยพร้อมแห่งโลก เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด อาศัยหู อาศัยจมูก อาศัยกาย อาศัยใจ และธรรมารมณ์ จึงเกิดมโนวิญญาณ และอื่นๆ นี้คือการอุทัยพร้อมแห่งโลก เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด การอัสดงแห่งโลกเป็นไฉน เครื่องหมายคำถาม อาศัยตาและรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ เครื่องหมายลูกน้ำ ความประจวบแห่งสิ่งทั้งสามนั้น คือผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหานั้นแหละสำลอกดับไปไม่เหลือ ความดับอุปาทานจึงมี เพราะดับอุปาทาน ความดับภพจึงมี เพราะภพดับ ความดับชาติจึงมี เพราะดับชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปยาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งหมด ย่อมมีได้อย่างนี้ นี้เรียกว่า การอัสดงแห่งโรค เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด อาศัยหู จมูก ลิ้น กาย ใจ และธรรมารมณ์ก็เช่นกัน วงเล็บปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด เมื่อตามีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุข ทุกข์ เมื่อตาไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายย่อมไม่บัญญัติว่าสุข ทุกข์ เมื่อหู เมื่อจมูก เมื่อลิ้น เมื่อกาย เมื่อใจมีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขทุกข์ เมื่อหู เมื่อจมูก เมื่อลิ้น เมื่อกาย เมื่อใจ ไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายย่อมไม่บัญญัติสุขทุกข์ เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด ภิกษุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เครื่องหมายลูกน้ำ แม้สิ่งที่เป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เกิดขึ้น เครื่องหมายลูกน้ำ ก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เครื่องหมายลูกน้ำ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จักเป็นของเที่ยง จักเป็นสุข จักเป็นอนัตตาได้แต่ที่ไหน เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แม้สิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เกิดขึ้น ก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เครื่องหมายลูกน้ำ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ซึ่งเกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จักเป็นของเที่ยง เป็นสุข เป็นอัตตาได้แต่ที่ไหน เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด ภิกษุทั้งหลาย ข้าวกล้างอกงามบริบูรณ์ และคนเฝ้าข้าวกล้าก็ประมาทเสีย โคกินข้าวกล้าลงสู่ข้าวกล้าโน้น พึงเมาเพลินประมาท เอาจนเต็มที่ฉันใด เครื่องหมายลูกน้ำ ปุถุชน ผู้ไม่ได้เรียนรู้ ไม่สังวรในผัสสายตนะหก ย่อมเมาเพลินประมาทในกามคุณห้าจนเต็มที่ฉันนั้น เครื่องหมายคำพูดปิด ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะหกเหล่านี้ ที่ไม่ฝึก ไม่รักษา ไม่สังวร ย่อมเป็นเครื่องนำทุกข์มาให้ ผัสสายตนะหกเหล่านี้ ที่ฝึกดีแล้ว คุ้มครองดี รักษาดี สังวรดี ย่อมเป็นเครื่องนำสุขมาให้ เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายดอกจัน สามิสุข คือ สุขที่อาศัยเหยื่อล่อ สุขอิงอามิตร สุขจากวัตถุ คือกามคุณ นิรามิสุข คือ สุขไม่อิงอามิตร สุขไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อ สุขปลอดโปร่ง เพราะใจสงบหรือได้รู้แจ้งความเป็นจริง จบบทที่สิบสอง